สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมชอช้างแทรกเตอร์นครปฐมนะครับ วันนี้พามาดูรถขุดนะครับ kx หนึ่งหกหนึ่ง สาม นะครับ คันนี้ก็ขายราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่ข้าม สี่แสน บาทนะครับ คันนี้ เราก็ได้เป็นรถสวยนะ คันนี้เป็นรถสุขภาพดีนะ ไม่เน่านะครับ ไม่ป่วยนะ แล้วก็รถสีเดิมช่วงล่าง ดี เอล ดี นะครับ แล้วก็สีเนื้อตัวดี เครื่องเดิมปั๊มเดิมแพเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับ ชั่วโมงการทำงานก็ไม่เยอะนะครับ เพียงแค่ ห้าพันสามร้อย นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับรถตัวนี้ ช่วงการทำงานตัวนี้ทนอยู่ได้ถึงหมื่นชั่วโมงเลยนะครับ ในการทำงาน แล้วก็ ราคาเนี่ยถ้าป้ายแดงอยู่ประมาณล้านห้าแสนนะ แต่ว่าตัวนี้คงขายราคาไม่ถึงสี่แสนบาท รวมแวตรวมทุกอย่างรวมจะส่งหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ พวกแพ control เบาะที่นั่ง อะไรก็เดิมหมดนะครับ เป็นภาษาไทยนะ เพราะว่ารถตัวนี้เป็นรถออกศูนย์ป้ายแดงมานะครับ มีอะไร service ทุกอย่างนะครับ สามารถซ่อมศูนย์ service ศูนย์ได้หมดนะครับ ก็ เหมาะกับลูกค้าที่หารถไปใช้ทำงาน ต่างๆนะครับ นี่พาดูใต้ท้องนะครับ ไม่มีน้ำมันซึมเหมือนเดิมนะครับ ตามสโลแกนเรานะครับ ไม่มีน้ำมันซึมแล้วก็ไม่มีน้ำหยดนะ เพราะว่าผมไม่ได้ล้างออกมานะครับ ก็คือให้ดูง่ายๆนะครับกุญแจสตาร์ทฟังเสียงกันดีกว่านะครับที่ อ๋อ อันนี้คือไอตัวสตาร์ทไม่ได้เพราะว่าตัวแพรตัว safety ซ้ายขวาลงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องก่อน นะครับว่าเป็นยังไง รีวิวการทำงานเดี๋ยวลงให้ดูจากด้านหลังแล้วกันนะครับ นี่ครับเครื่องเดิมปั๊มเดิมหมดเลยนะครับ เครื่องเดิมปั๊มเดิมทุกอย่างเดิมแห้งๆสวยหมดเลยนะครับรถสภาพดีมากครับรอยขันไม่มีเลยนะครับ รอยขันไม่มีเลยแน่นอนครับ นี่ นี่ครับสายผลิตเงาเงาทุกอย่างเดิมหมดกออากาศสวยนะครับรถสภาพดีนะครับ สามแสน อ่า สามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับสามแสนเก้าหมื่นบาทคันนี้นะ นะครับเดี๋ยวพาดูด้านขวาของตัวรถกันนะครับ นี่ แผง control เนี่ยไม่เคยมีรอยขันปรับแรงดันมาเลยนะครับ สภาพเดิมกริปนะครับสายไฮดรอลิกแท้ทั้งคัน น้ำมันไม่มีหยดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตัดไฟนะครับ ตัวตัดไฟไม่มีอะไรนะครับ เป็นตัวซื้อเข้ามาเสริม Lazada สี่สิบบาทนะครับ เราก็หม้อน้ำปกติหมดนะครับ สายไฮดรอลิกก็รอย mark อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ รถก็อยู่ในสภาพดีนะครับ ใช้ได้ เดิมๆดูง่ายครับคันนี้ แล้วก็ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว การทำงานเนี่ยผมลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวดูรถรอบคันไปก่อนนะครับ นี่ครับพี่ๆที่หารถไปใช้นะครับ อยากจัดชุดใหญ่ครับ ตัว ห้า ตันก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นสวนยางสวนปาล์มอะไรเงี้ยครับ ห้า ตันนี่จบแน่นอน ขุดลากถอนโคนยูคาอะไรก็น้ำหนักก็ดีกว่าสามตันเยอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น สามจุดห้า ตันด้วยครับ นี่เป็นแบบหลังคานะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทรวมแวตรวมส่งเอางี้ดีกว่าครับเรารวมแวตรวมส่งเรียบร้อยหมดนะครับครบๆไปเลยนะครับ จัดให้แบบประหยัดประหยัดเลยนะครับเดี๋ยวพาดูพวก ซีลกระบอกคอนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ภาษาก็เป็นภาษาไทยที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ ครบนะครับครบนี่พาดูสายไฮดรอลิกนะสายเดิมแท้โรงงานทุกเส้นเลยนะครับ ยังไม่เคยมีสายไฮดรอลิกเส้นไหนแตกเลยนะครับก็รถเดิมดูง่าย ดูง่ายครับรถเดิมดูง่าย นะครับรถเดิมดูง่ายยังไม่เคยมีสายเส้นไหนแตกเลย นะครับประมาณนี้เลยนะครับรถสวยๆเลย แจ่มๆเลยนะครับ รถสวยๆแจ่มๆเดิมๆบูสลักก็ถือว่าแน่นนะไม่ได้หลวมครับเราก็เลยไม่ตีแต่เดิมมาเขาดีอยู่แล้วเราก็ จัดทรงไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคยังไงฝากติดตามชอช้างแทรกเตอร์นะครับผมนะครับศูนย์รวมรถสวยๆสภาพดีนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันเรื่องหนึ่งที่ให้ลูกค้าได้ลองกันนะครับในราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่น บาทรวมแวต จัดโปรหน้าฝนไปเลยนะครับก็ผมว่าคันนี้น่าอยู่ไม่นานนะครับในราคาเบาๆแบบนี้ ก็ใครที่เล็งรถขุดไว้นะครับในงบประมาณที่มีอยู่ก็คันนี้เลยครับซื้อไปก็ไม่ขาดทุนกำไรใช้แน่นอนครับราคาขายต่อก็ดีขายง่ายอะไรก็จบนะครับคันนี้เลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชอช้างแทรกเตอร์พามาลองขับ kx หนึ่งหกหนึ่ง kubota คันนี้เป็นขนาดห้าตันนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าคันนี้ผมจัดโปรราคาเบาๆนะครับ คันนี้ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่น บาทรวมส่งฟรีนะครับ นี่ครับ รถเครื่องเดิมปั๊มเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อม หน้าจอติดครบนะครับ สายไฮดรอลิกแท้เดิมนะครับ โซ่ดีเอลดีนะครับ รถมีเป็นรถออกห้างป้ายแดงด้วยป้ายแดงอยู่ประมาณล้านห้านะครับ ตอนนี้เราขายแค่สามแสนเก้าหมื่นบาทรวมแวตเรียบร้อยครับ รวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับรวมจะส่งฟรีด้วยครับจัดโปรให้ลูกค้าไปเลยนะครับ นี่ผมพาขับไปดู ครับ เร็วมากนะครับห้าตันหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาร์มยาวพิเศษด้วยนะครับ สังเกตว่าอาร์มเขาจะยาวมากนะครับแล้วก็มุ้งกี่ก็จะเป็นมุ้งกี่สี่ฟันมาตรฐาน ขนาดมุ้งกี่ก็จะประมาณหกตักหนึ่งคิวนะครับคืออุ้มดินหกตักเนี่ยเท่ากับหนึ่งคิวนะครับ เหมาะกับลูกค้าที่ใช้งานนะครับ ในราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่น บาทราคานี้จะส่งฟรีหมดแล้วถ่ายของเหลวให้นะครับ นี่ครับ โอเคครับยังไงสนใจลองเข้ามาดูได้นะครับที่ชอช้างแทรกเตอร์นครปฐมนะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอการทำงานนะครับ ทำงานนิ่มๆนุ่มๆเลยครับเบาๆเดี๋ยว หมุนโซ่ให้ดูนะครับ นี่ครับ โซ่ดีครับโซ่แน่นนะครับ ซีลกระบอกเดิมนะไม่มีซึมนะครับปั๊มแพแห้งทุกจุด คันนี้ก็เก็บสีกันสนิมแล้วก็เปลี่ยนซีลหัวใจให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งฟรีให้ครับ ราคาเบาๆนะครับจัดโปรราคาเบาๆ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หมุนง่ายครับ ตัวนี้เป็น control น้ำมันปั๊มนิ้วนะครับ รุ่นใหม่ ก็ เวลาทำงานก็แต่ง slope อะไรง่ายหน่อยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ